สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เมีย สองพันสิบแปด ทำเซอร์ไพรส์ มีภาค สอง เปิดกล้องถ่ายทำแล้ว ถ้าจะพูดถึงหนึ่งในละครสุดปัง และสร้างกระแสได้มากที่สุดของปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา หนึ่งในนั้นเชื่อว่าต้องมีรายชื่อของ แฮชแท็ก เมีย สองพันสิบแปด รวมอยู่ด้วยแน่นอน ซึ่งล่าสุดแว่วๆมาว่า แฟนๆละครเรื่องนี้อาจได้เฮ กับภาคต่อที่มาแบบสุดเซอร์ไพรส์หลังสองสาวนักแสดงของเมีย สองพันสิบแปด บีน้ำทิพย์ และตุ๊กชนกวนันท์ได้โพสต์ภาพรวมกลุ่มกันอ่านบท พร้อมแคปชั่นบอกให้แฟนๆได้ติดตามรอชม บวกเข้ากับในโลกโซเชียล มีการแชร์ภาพเบื้องหลังกองถ่าย เป็นฉากถ่ายทำรายการอาหาร ในป้ายชื่อรายการปรากฏแบบชัดเจนว่า ชีวิตลงตัวเข้าครัวกับอรุณา พร้อมกับมีการอ้างว่าเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำละครเมีย สองพันสิบแปด ภาค สอง โดยใช้ชื่อเรื่องว่าอรุณา สองพันสิบเก้า ในภาพยังปรากฏภาพของสันสีแก้วหล่อ ผู้กำกับเมีย สองพันสิบแปด รับหน้าที่กำกับเช่นเดิมด้วย ส่วนจะดังจะปังเหมือนเมีย สองพันสิบแปด หรือไม่ แฟนๆเมีย สองพันสิบแปด ห้ามพลาด ติดตามรอลุ้นและรอเป็นกำลังใจกันได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ